ครับวันนี้เราอยู่กับร้าน JSPRO นะครับเราจะมารีวิวรถ Toyota Majesty นะครับคันนี้ติดตั้งกับเราทั้งหมด 8 รายการนะครับอย่างแรกที่เห็นนะฮะก็จะเป็นคิ้วกันศาสตร์ตรงรุ่น Toyota นะครับแล้วก็ติดเป็น scuff plate นะฮะ scuff plate แบบ LED นะครับแบบมีไฟนะฮะ นี่มีทั้งหน้าแล้วก็หลังเลยนะครับผม ทีนี้นะฮะก็จะมีในส่วนของกล้องกระจกนะครับด้านในนะพาไปดูด้านใน ก็จะมีกล้องกระจกตรงรุ่นนะครับ ตรงรุ่นก็คือ นี่ ขานะครับจะตรงรุ่นเลยไม่มีการครอบนะครับไม่มีการครอบลงไปเปลี่ยนขาเลย ตรงรุ่นนะครับ นี่แบบนี้นี่เป็นกล้องมุมหน้านะครับ นี่มุมหลังนะครับ แล้วก็หน้าหลังแล้วก็สไลด์กลับมาที่มุมหน้าก็ได้นะครับและที่สำคัญนะครับสามารถปรับเป็นกระจกเดิมได้ด้วยแบบนี้เป็นกระจกตัดแสงนะครับ นี่แล้วก็เรามาดูกันต่อที่ตัวจออันนี้เป็นจอเดิมเลยนะครับเป็นจอเดิมของรถนะฮะสามารถเพิ่มระบบ interface เข้าไปได้ตัวแกนนะครับคันนี้ติดได้นะครับขั้นแรกก็มาเลือกระบบเสียงเป็น AUX ก่อนนะฮะ เราเข้าที่ปุ่ม Home กดแช่ไว้ ก็จะสลับเป็นระบบ interface Android touch screen ในจอได้นะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่ระบบเดิมก่อน แบบนี้นะครับเห็นไหมใช้ง่ายนิดเดียว นะฮะแล้วก็กดแช่นะครับ2วินะครับก็จะตัดเข้ามาแบบนี้นะครับทีนี้ เราลองมาดูนะครับว่ามีแอปอะไรกันบ้างนะครับอยากได้แอปอะไรโหลดจาก Play Store ได้เลย นะฮะนี่มี Spotify YouTube นะครับที่ลงไว้ Netflix แล้วก็ Look TV เดี๋ยวเราลองไปเล่นในส่วนของตัว YouTube แล้วกันครับYouTube นะครับเข้าตรงนี้ก็ได้อย่างนี้ นี่ครับเล่นให้ดูสดๆนะฮะ นี่ครับ เพิ่งเปิดนะฮะ ลองดูเพลงนี้นะครับ อันนี้ต่อWi-Fi บ้านลูกค้านะครับ นี่ฮะ เพิ่มเสียง
ขอให้โชคดี นับตั้งแต่นี้
แล้วก็กล้องถอยหลังเดิมใช้ได้นะครับคือ
ต้องมีงานดูแลตัวเองให้ดี
ตัว interface เนี่ยข้อดีก็คือ ระบบเดิมของรถ
ฉันไม่เป็นไร
นะครับจะยังอยู่ครบเหมือนเดิม
ไม่ได้ไปไหน
นะฮะ
แค่จะอวยพรจากนี้ให้นอนฝัน
นี่ เห็นไหมฮะใช้ง่ายนะครับแล้วก็
ดี รู้กันแค่เรา
จะมีส่วนของ USB นะครับตัวนี้เป็น Fast Charge นะครับ
อย่าคิดถึง แล้ว ฉันจะรออยู่ไม่ว่าจะสุขหรือเศร้า
3.0 เลย นะครับ นี่
เธอไม่
ใช้งานง่ายนะครับสะดวกสบายเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของระบบฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีสวิตช์นะครับปิดเปิดที่ด้านหน้านะครับตรงนี้สามารถสั่งได้ทั้งปิดแล้วก็เปิดเดี๋ยวอิงจะสั่งเปิดนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าได้เปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับปิดประตู นี่นะครับ ปิดเปิดนะครับที่ด้านหน้าคนขับแล้วก็กดปิดจะมีสวิตช์ปิดให้ตรงนี้นะครับผม แบบนี้นะฮะ แล้วก็ระบบจะเป็นระบบดูดอยู่แล้วนะครับของรถซึ่งจะปิดนิ่มมากโช้คของเรานะฮะ เราก็กดเปิดตรงนี้นะครับก็บีบนะครับไม่ต้องดึงหรือกระชาก นะครับ แล้วก็สามารถสั่งปิดได้ด้วยรีโมทเดิมของรถเดี๋ยวอิงจะสั่งปิดนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมา test ระบบกันหนีบกันนะฮะเดี๋ยวเราจะสั่งเปิดด้วยรีโมทก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้กดปิดที่ฝาท้ายนะครับ test ระบบกันหนีบ นี่นะครับ แล้วก็กดปิดอีกหนึ่งครั้งครับ นี่อันนี้ทำในโรงจอดรถบ้านลูกค้าเลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับหากใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ JSPRO Fanpage นะครับหรือว่าโทรมาตามเบอร์ที่เราให้ไว้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ